สวัสดีครับ
สวัสดี
ทำมือ
สวัสดีครับ
หนูชื่อ
เด็กชื่อเด็กชายนรงค์ตังโชสามทับสี่
วันนี้จะมาทำ
มาทำไข่
ทำอะไร ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่
วันนี้ทำอะไรนะ ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่
อ่า อ่าแนะนำวัตถุดิบลูก อ่ะ อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไร
ปูอัดดีปูอัดหอม
นี่และอันนี้อะไร อันนี้อะไร โชว์หน่อย ถือโชว์พ่อหน่อย
อันนี้ไก่หอม
ไข่หอมอ่ะ อันนี้อะไรลูก
อันนี้อัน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 นี้ซอสซอสน้ำปลา
อ่า และอันนี้อะไร ชี้ดิ
อันนี้น้ำมันอะเอาวางด้วยนะ
อ่า อ่า และอันนี้อะไรโชว์ดิ
อันนี้ อันนี้ผัก
ผักและอันนี้อะไรครับ
อันนี้มันเป็นมันแปรมันแปรข้าวของ
อ่า ข้าว อ่ะ อันดับแรกนะ <coughs> เดี๋ยวนนท์ก็เปิดเตาแก๊ส อ่านนท์กด
ต้องใส่กระเทียมเจียวไหม
อ่า แล้วก็ใส่อันนี้ไป แล้วก็ อ่า แล้วก็ใส่น้ำมันลูก
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ทำให้อันนั้นนนท์อ่า เดี๋ยวใส่น้ำมัน นี่น้ำมันใส่ไปนี้นี่ก่อน น้ำมันเราจะไม่ใส่เยอะลูก อ่า แค่นี้พอ
เออ
อ่า แล้วนนท์ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลย
เออ
ใส่ลงไปเลยลูก อ่า นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ใส่อะไรลูก อย่าเดี๋ยวมันกระเด็นลูก เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ลูก
ใส่ไข่
อ่ะนนท์ตอกไข่ได้ไหม
ตกตกตก
อ่าตอก อ่ะเดี๋ยวแม่จับมืออ่ะ แล้วก็ทำยังไง
นี่
อ่า
โอ้ โห
เกะลงไป เสร็จแล้วนะ
ได้ได้
อย่าลง
นี่ทำอย่างนี้
โอ้เอ้ยไม่โดนเก
อ่า อ่า เก่งมาก อ่า อ่า ใส่ลงไปเลยลูก อ่า เก่งมาก แล้วน้องก็ผัดเลยลูก อย่าเพิ่งผักอย่าเพิ่งใส่ครับ
โอ้โห
อ่า
เนี่ย
เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปครับ
ว้าว
แล้วนนท์อย่าใช้มือลูกอ่ะ
เออ
อ่า แล้วนนท์ปัดลงไป
เออ
อ่า เอาให้หมดลูกแล้วนนท์ผัดได้เลย มองกล้องด้วยยิ้มใส่กล้องยิ้มให้กล้องด้วย อ่า เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสลูกแม่จะใส่น้ำมันหอยนะ
เออ อืมอืม
อ่า ใส่ลงไป
ซอส
ซอส อ่ะใส่ซอสลงไป
เออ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 
อ่าดานนท์อ่ะดานนท์อ่ะใส่ลงไปลูกอ่ะ เทลงไป อ่า แล้วดานนท์ผัดข้าวเลย เดี๋ยวข้าวข้าวไหมนี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดไข่นะ เมนูขอไข่ ที่คุณครูแวว ที่คุณครูแววให้ทำโปรเจกต์ของเราตอนปิดเทอมอ่ะ
เออ
เร็วๆเดี๋ยวข้าวไหม้ลูก อ่าดานนท์ผัดลูก
ใส่ผักชีโรย
เดี๋ยวโรยใส่ อ่าโรยลงไปหน่อย อ่าโรยลงไปนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
หยิบมาหน่อยเดียวนิดเดียว
นิดเดียว หยิบนิดเดียว
อ่านั่นแหละนั่น
อ่า
คุณครู
นี่ไง เสร็จแล้วพ่อแล้วอ่าตัก
ตักข้าว
ตักใส่จานเลยลูก อ่ะ อ่า
หันหัน
อ่า
หนูทำเสร็จนะ
อ่าหนูทำเองหนูทำเองอ่ะ อ่ะทำเลยไหมอ่า โอเค แม่ช่วยนะ
อย่าไปจับกระทะลูกไอเตาร้อน อ่าแล้วหนูชิมด้วย ชิมให้คุณครูดู
อ่า
กินแล้วครับ
เมนูอะไรครับ
ดูชาลีแล้วก็ข้าวผัดครับ
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่
เออ
อ่า กินเลย
อือหือนี่แหละ
อร่อยไหม
เอ้ย
อร่อยไหมลูก อ่า อีกคำหนึ่งแม่ป้อนมา
เออ ร้อนเปล่าเปล่าเปล่าอ๋อ
เออ
เอาช้อนเอาช้อน
สวัสดีก่อน
นี่ครับนี่อ่า.